ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันวันนี้เป็นภาคพิเศษครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปดาวมฤตยูย้ายครั้งใหญ่ครับทั้ง 12 คลิปไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีเมษพฤษภไล่ไปจนถึงลัคนาราศีมีนครบทั้ง 12 คลิปเจาะลึกอย่างละเอียดไปแล้ววันนี้ครับเราจะมาขยายกันมาวิเคราะห์กันครับว่าลัคนาราศีใดมีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆหลังดาวมฤตยูย้าย 7 กรกฎาคม 2565 นี้ส่วนลัคนาราศีใดที่ไม่ได้อยู่ในการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจเสียใจไปนะครับผมคัดมาเฉพาะลัคนาราศีที่มฤตยูมีผลชัดเจนทำให้ดวงชะตาของท่านมีปัญหาก่อนหน้านั้นเมื่อมฤตยูย้ายเท่ากับพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยส่วนลัคนาราศีอื่นอาจจะดวงดีอยู่แล้วนะครับก็ดีขึ้นไปไม่ได้หมายความว่าดวงจะสู้ลัคนาราศีที่ผมพูดดังต่อไปนี้ไม่ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าดวงชะตากันในรายการได้เลยครับ ลัคนาราศีธนูสำหรับลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีธนูเหตุผลที่ลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆหลังมฤตยูย้ายครับเนื่องจากหากดูดาวตรีเทพราหูพฤหัสดาวเสาร์ล้วนอยู่ในมุมในตำแหน่งที่เป็นมงคลต่อลัคนาราศีธนูทั้งสิ้นนะครับมีเพียงดาวมฤตยูดวงเดียวที่โคจรอยู่ในเรือนปุตตาตีโกลัคนาราศีธนูเบียดพระราหูทำให้ชาวลัคนาราศีธนูดีก็ดีไม่สุดเมื่อดาวมฤตยูอยู่ร่วมกับราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะในเรื่องเพื่อน connection การติดต่อสื่อสารผู้คนรอบกายอาจจะมองคนลัคนาราศีธนูผิดหรืออาจจะเจอศัตรูเจอคนที่ไม่จริงใจคนเห็นแก่ตัวคนคดโกงคนเห็นแก่ผลประโยชน์ทำบุญคนไม่ขึ้นครับอีกทั้งบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าลูกอาจสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวลัคนาราศีธนูทั้งโดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอีกทั้งดาวมฤตยูอยู่เรือนปุตตะทับดาวสหัชชะแล้วยังเล็งไปที่เรือนราพะที่แปลว่าเงินก้อนใหญ่โชคลาภทำให้ชาวลัคนาราศีธนูแม้ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนกดุมภะอยู่นั้นจะให้คุณกับลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมากดาวประจำตัวก็เป็น ดาวพฤหัสที่ได้ปทุมเกณฑ์เกษตราธิบดีปัญจมหาบุรุษโยคและดาวยงยศอยู่ในเรือนพันธุขนาดนี้ส่งผลดีอย่างไรก็ตามก็โดนดาวมฤตยูตัดทอนอีกทั้งพระราหูที่เป็นเทวีโชคตีโกนลัคนาก็ถูกดาวมฤตยูเบียดเบียนครับแต่ต่อจากนี้หลังจากวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวมฤตยูจะโคจรไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่กระสุนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวนกตัวแรกคือดาวมฤตยูย้ายออกพระราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะจะแผ่รัศมีรังสีความเป็นเทวีโชคตีโกนสู่ลัคนาราศีธนูได้อย่างเต็มที่เรื่องเพื่อนบุตรบริวารเงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลมาสู่ชาวลัคนาราศีธนูกระสุนนัดที่2ครับดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนอริอริหมายถึงศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาทั้งหลายเมื่อมฤตยูเข้าไปรบกับรบกลายเป็นบวกปัญหาอุปสรรคศัตรูแพ้ภัยตัวเองมารายหายสิ้นมฤตยูเป็นดาวอาเพศเพศภัยดาวแห่งการทำลายล้างโคจรไปเรือนไหนเรือนนั้นพังเรือนนั้นวินาศเพราะฉะนั้นอริศัตรูปัญหาทั้งหลายของชาวลัคนาราศีธนูจะพังจะวินาศจะสูญสิ้นไปดาวตรีเทพเสาพฤหัสราหูโคจรอยู่ในมุมให้คุณอันเป็นมงคลแก่ชาวลัคนาราศีธนูทั้งสิ้นส่งผลตามหลักโหราศาสตร์ให้ชาวลัคนาราศีธนูอยู่หนึ่งในลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆหลังดาวมฤตยูย้ายขอเพียงชาวลัคนาราศีธนูไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสอีกทั้งไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้สงฆ์เพื่อเปิดทางให้เรือนลาภะเรือนปุตตะในดวงชะตารับความเป็นมหามงคลยกอาเพศเพศภัยปัญหาทั้งหลายออกจากดวงชะตาเพียงเท่านี้ครับชาวลัคนาราศีธนูเตรียมรับความรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตได้เลยครับเอาละครับหลังจากฟังการพยากรณ์การผ่าดวงชะตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวสำคัญมากๆครับสำหรับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชดาวมฤตยูจะโคจรออกจากลัคนาดวงเมืองในรอบ 84 ปีในวาระโอกาสนี้ครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายพลิกฟื้นดวงชะตาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปรียบดังตายแล้วเกิดใหม่ให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านเราจะร่วมกันประกอบพิธีกรรมรอยเคราะห์ปล่อยปลา114 ตัวตามกำลังดาวมฤตยูอีกทั้งจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง14รูปพระสงฆ์14รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดเสริมดวงชะตาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากชีวิตอีกทั้งจากนั้นจะมีพิธีเปิดดวงโภคทรัพย์บรรเทากรรมต่อชะตาโดยผมอาจารย์ซันมหาทศดาราสุดท้ายจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีเผาเคราะห์เผากรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจะจัดขึ้นในคืนวันที่7กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีในรอบ 7 ปีและเป็นครั้งใหญ่ในรอบ 84 ปีที่จะโคจรออกจากดวงเมืองครับจะเข้าทับดวงเมืองแบบนี้ 84 ปีมีครั้งเดียวในวาระโอกาสนี้ครับผมและกัลยาณมิตรทุกคนจะร่วมส่งร่วมฝากสิ่งที่ไม่ดีไปกับดาวมฤตยูไปแล้วไปรับอยากกลับมาร่วมกันทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยผ้าไตรจีวรสังฆทานและปัจจัยทั้งหลายแด่พระสงฆ์ทั้ง 14 รูปใครสนใจร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาด้วยตัวเองหรือจะฝากดวงชะตามาก็ตามให้รีบติดต่อจับจองเข้ามานะครับรับได้จำนวนจำกัดเพราะเราจะต้องผูกดวงชะตาแบบเป็นคนๆไปนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมตัดผม5เส้นเล็บมือนะครับเล็บนิ้วมือ10นิ้วเตรียมรูปถ่ายขนาดเล็กเศษเสื้อผ้ามาด้วยเพื่อเข้าพิธีเผาเคราะห์รอยเคราะห์เน้นย้ำนะครับรับได้จำนวนไม่มากต้องรีบจับจองเข้ามาอีกทั้งคนที่เข้าร่วมพิธีจะต้องจัดเตรียมผ้าขาวขนาด2เมตรยาว2เมตรเพื่อมาประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะครับแต่ถ้าจัดเตรียมมาไม่ได้ฝากทีมงานทางชมรมจัดซื้อให้ก็ได้นะครับผืนละ100 บาทพิธียิ่งใหญ่แบบนี้ครับไม่ได้จัดบ่อยๆอีกทั้งเป็นการประกอบพิธีด้วยมนต์พิธีอันเข้มขลังทั้งสายพุทธาคมสายเทวาคมหากใครไม่ติดอะไรนะครับไปเจอกันในงานครับที่วัดทรัพย์สโมสร7 กรกฎาคม 2565 นี้ขอบคุณครับลัคนาราศีมังกรสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับหลังจากดาวมฤตยูย้ายแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆทำไมนะล่ะครับดาวมฤตยูปัจจุบันนี้เบียดดาวเงินคือดาวราหูพระราหูดาวที่ไม่ใช่ดาวดาวเจ้าเรือนกดุมภะซึ่งแปลว่ารายได้การเงินและเล็งเรือนกรรมะที่แปลว่าการงานของชาวลัคนาราศีมังกร อีกทั้งยังทับเรือนพันธุหมายถึงญาติมิตรญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรือนอสังหาริมทรัพย์ที่ดินใจของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ณขนาดนี้ ทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรแทนที่จะดีก็ดีไม่สุดบางคนนอกจากดีไม่สุดแล้วยังเกิดปัญหาขึ้นมาได้ด้วยอีกต่างหากครับเนื่องจากว่าพระราหูดาวการเงินได้ตำแหน่งเทวีโชคอุดมเกณฑ์ดาวยงยศเป็นจตุมเกณฑ์กับดาวเสาร์จริงๆน่าจะดีครับแต่มีดาวอาเพศเพศภัยคือมฤตยูโคจรขัดแย้งอยู่ในมุมนี้ด้วยหลังจากมฤตยูย้ายออกไปแล้วครับดาวการเงินปลอดโปร่งโล่งสบายการเงินการทองการงานมีเกณฑ์เจริญรุดหน้ารุ่งเรืองอีกทั้งดาวมฤตยูโคจรไปอยู่เรือนปุตตะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่คิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่ตลอดเวลามี passion มีแรงผลักดันมีแรงบันดาลใจ ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหากท่านขยับขยายเปลี่ยนแปลงเดินหน้าในช่วงหลังวันที่7กรกฎาคมความสำเร็จจะเข้ามาในชีวิตของท่านอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรประสบความสำเร็จดวงชะตาจะรุ่งสุดๆแต่หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการเริ่มต้นใหม่มองโลกแง่ร้ายเกณฑ์ดวงชะตาดีๆที่ผมได้พูดไปแล้วอาจจะไม่เกิดขึ้นกับดวงชะตาท่านซ้ำร้ายยังอาจจะทำให้ท่านเจอกับปัญหาใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้แนวทางด้วยนะครับดวงท่านเปิดแล้วน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าเดินหน้าเชื่อมั่นและศรัทธาในความดีและตัวเราเองการเงินการงานจะเปิดแน่นอนครับเรื่องที่ต้องระมัดระวังมีนิดหน่อยครับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องเรื่องรายได้ผลประโยชน์การเงินที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าบุตรบริวารลูกน้องตรงนี้อย่าประมาทนะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องลงทุนอาจจะต้องใช้เงินครับไม่ว่าในเรื่องการงานในเรื่องต่างๆเราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะครับเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวส่วนเรื่องรายได้การเงินต่อจากนี้ชาวลัคนาราศีมังกรแม้จะยังมีรายจ่ายแต่รายรับจะมีเกณฑ์ที่มีมากขึ้นอีกทั้งเรื่องการงานจะมีเกณฑ์เดินหน้าประสบความสำเร็จมากขึ้นยิ่งหลังจากช่วงเดือนตุลาที่ดาวเสาร์ครับจะโคจรเดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับช่วงมิถุนายนถึงตุลาคมจะมี100 กว่าวันที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรพักองศาเดินถอยหลังบ้างอาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้องผลักดันต้องต่อสู้สักหน่อยนะครับช่วงนั้นทำอะไรมันอาจจะสำเร็จยากจากเดินปกติได้เท่านี้ตอนนี้อาจจะต้องวิ่งเป็นธรรมดานะครับดาวเดินถอยหลังบ้างเล็กน้อยเท่านั้นแต่ข้อดีครับถ้าสิ่งใดที่ท่านเคยคิดไว้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำท่านจะได้ย้อนกลับไปทำครับความสามารถพิเศษของเก่าในอดีตภพอดีตชาติของท่านจะได้ถูกยกเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือข้อดีของดาวพักองศาดาวเดินถอยหลังที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจะโคจรวิปริตอย่างไรก็ส่งผลดีครับเพียงแต่เราต้องรู้เท่าทันดาวรู้ทันจังหวะดาวจะได้วางแผนชีวิตได้ถูกรับความมงคลได้ถูกอีกทั้งตอนนี้ดาวพฤหัสโดดเด่นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะจะมีมิตรสหายที่ดีจะมีช่องทางการติดต่อสื่อสารทั้งหลายอย่าปิดตัวเองครับเปิดโลกทัศน์ให้กว้างเจอคนให้เยอะเดินทางให้มากขึ้นแล้วท่านจะเจอความสำเร็จเจอโชคเจอลาภเข้ามาในดวงชะตาแน่เพราะดาวสหัชชะตอนนี้เป็นโยกหน้าแก่ดวงชะตาคือดาวพฤหัสโดดเด่นเหลือเกินอีกทั้งชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดหลังวันที่7กรกฎาคมจนถึงช่วงเดือนธันวาอยากซื้ออยากขายบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทำอะไรที่เป็นอาชีพที่เป็นการเงินเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งวงการก่อสร้างการรับเหมาการค้าวัสดุก่อสร้างนำเข้าส่งออกทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะ ซื้อขายรถเรือในรูปแบบต่างๆมีเกณฑ์ที่จะเจริญรุ่งเรืองแต่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเรื่องกรรมะเนื่องจากราหูเล็งกรรมะเป็นพินทุบาทตนุกรรมะระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วนเรื่องลูกค้าเรื่องการติดต่อสื่อสารกับคนจะเข้าใจผิดจะโดนคดโกงจะโดนเอาเปรียบเท่านั้นเองนะครับแต่โดยรวมชาวลัคนาราศีมังกรเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ดวงเฮงดวงรุ่งสุดๆหลังมฤตยูย้ายแน่นอนครับขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายที่ดินครับอีกทั้งทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กไร้บ้านเพื่อเป็นการส่งเสริมดวงชะตาให้ดวงชะตาเปิดรับดาวมฤตยูย้ายรับดวงชะตาที่กำลังจะรุ่งสุดๆนั่นเองครับเอาละครับหลังจากฟังการพยากรณ์การผ่าดวงชะตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวสำคัญมากๆครับสำหรับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชดาวมฤตยูจะโคจรออกจากลัคนาดวงเมืองในรอบ 84 ปีในวาระโอกาสนี้ครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายพลิกฟื้นดวงชะตาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปรียบดังตายแล้วเกิดใหม่ให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านเราจะร่วมกันประกอบพิธีกรรมรอยเคราะห์ปล่อยปลา114 ตัวตามกำลังดาวมฤตยูอีกทั้งจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง14รูปพระสงฆ์14รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดเสริมดวงชะตาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากชีวิตอีกทั้งจากนั้นจะมีพิธีเปิดดวงโภคทรัพย์บรรเทากรรมต่อชะตาโดยผมอาจารย์ซันมหาทศดาราสุดท้ายจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีเผาเคราะห์เผากรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจะจัดขึ้นในคืนวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีในรอบ 7 ปีและเป็นครั้งใหญ่ในรอบ 84 ปีที่จะโคจรออกจากดวงเมืองครับจะเข้าทับดวงเมืองแบบนี้ 84 ปีมีครั้งเดียวในวาระโอกาสนี้ครับผมและกัลยาณมิตรทุกคนจะร่วมส่งร่วมฝากสิ่งที่ไม่ดีไปกับดาวมฤตยูไปแล้วไปรับอยากกลับมาร่วมกันทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยผ้าไตรจีวรสังฆทานและปัจจัยทั้งหลายแด่พระสงฆ์ทั้ง 14 รูปใครสนใจร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาด้วยตัวเองหรือจะฝากดวงชะตามาก็ตามให้รีบติดต่อจับจองเข้ามานะครับรับได้จำนวนจำกัดเพราะเราจะต้องผูกดวงชะตาแบบเป็น คนๆไปนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมตัดผม5เส้นเล็บมือนะครับเล็บนิ้วมือ10นิ้วเตรียมรูปถ่ายขนาดเล็กเศษเสื้อผ้ามาด้วยเพื่อเข้าพิธีเผาเคราะห์รอยเคราะห์เน้นย้ำนะครับรับได้จำนวนไม่มากต้องรีบจับจองเข้ามาอีกทั้งคนที่เข้าร่วมพิธีจะต้องจัดเตรียมผ้าขาวขนาด2เมตรยาว2เมตรเพื่อมาประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะครับแต่ถ้าจัดเตรียมมาไม่ได้ฝากทีมงานทางชมรมจัดซื้อให้ก็ได้นะครับผืนละ100 บาทพิธียิ่งใหญ่แบบนี้ครับไม่ได้จัดบ่อยๆอีกทั้งเป็นการประกอบพิธีด้วยมนต์พิธีอันเข้มขลังทั้งสายพุทธาคมสายเทวาคมหากใครไม่ติดอะไรนะครับไปเจอกันในงานครับที่วัดทรัพย์สโมสร7 กรกฎาคม 2565 นี้ขอบคุณครับลัคนาราศีกุมสำหรับลัคนาราศีกุมนะครับเราก็ได้ทำคลิปจำเพาะเจาะจงสำหรับลัคนาราศีกุมไปแล้วการที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีเป็นอย่างไรทำคลิปเฉพาะไปแล้วครับสำหรับลัคนาราศีกุมแต่วันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกลงไปว่าทำไมลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่ดวงชะตาจะรุ่งสุดๆหลังดาวมฤตยูย้ายข้อดีข้อเสียหลังดาวมฤตยูย้ายได้พูดไปแล้วครับแต่วันนี้จะมาบอกเหตุผลครับเหตุผลที่1พระราหูเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคราหูบุญสุราฤทธิ์ดาวยงยศเป็นตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่ดีที่สุดในรอบ7ปีครึ่งตั้งแต่วันที่30 มีนาคม 2565 แต่ชาวลัคนาราศีกุมบุญมีแต่กรรมยังบังจากที่มฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะเสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นช่วงต้นก็เจอดาวพระพุธดาวคู่ศัตรูมาเบียดเบียนอีกทั้งมีพระอาทิตย์คู่สุริยคาตเข้ามาร่วมราศีไม่เพียงเท่านั้นครับดาวแห่งอาเพศเพศภัยการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงคือดาวมฤตยูก็รอคอยพระราหูก่อนที่พระราหูจะเข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเจอดาวที่ส่งผลทางเคมีเป็นลบทั้งนั้นเลยครับการผสมผสานของมุมดาวการร่วมกับดวงดาวยังไม่ลงตัวตั้งแต่หลัง30 มีนาคมเป็นต้นมาที่ได้ทำคลิปพระราหูย้ายยาวๆไปแล้วนั้นตอนนี้เราวิเคราะห์เจาะลึกนะครับทั้งมฤตยูทั้งราหูแต่หลังจากวันที่7 กรกฎาคมครับมฤตยูจะโคจรออกจากพระราหูดาวประจำตัวคำว่าดาวประจำตัวหมายถึงตัวท่านเองเลยครับเพราะนั้นการงานการเงินความรักสุขภาพทั้ง360องศาทุกเรื่องมีผลต่อดาวประจำตัวหมายความว่าเมื่อดาวมฤตยูโคจรย้ายหลังจากวันที่7 กรกฎาคม ดาวประจำตัวของท่านจะเปล่งประกายทอแสงสว่างไสวรับความเป็นเทวีโชครับความเป็นดาวยงยศราหูปุณสุราฤทธิ์อย่างเต็มที่ดวงชะตาท่านจะเปิดสุดๆในรอบปีอีกทั้งดาวพฤหัสก็โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีดาวพฤหัสเป็นดาวกระดุมพระลาภะที่แปลว่าทั้งเงินหลักเงินรองโชคลาภรายได้ประจำอีกทั้งเป็นศูนย์พาหะนำหน้าดวงชะตาและผลักดันดาวประจำตัวอยู่ด้านหลังนี่เท่ากับทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวอย่างยิ่งครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในรอบ7ปีครึ่งขอให้ชาวลัคนาราศีกุมเปิดตัวเองให้มากครับเพราะดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะเปิดใจเปิดตัวรับความรู้ใหม่ๆรับเพื่อนรับกัลยาณมิตรใหม่ๆอย่ายึดติดกับสิ่งเก่าๆครับแล้วดวงชะตาของท่านในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอะไรที่ติดขัดก่อนหน้านั้นครับดวงชะตาจะค่อยๆเปิดทางออกทั้งหมดแต่ไประมัดระวังบางเรื่องเท่านั้นครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจมีบารมีไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เหล่านั้นครับต้องระมัดระวังท่านเจ็บป่วยระมัดระวังท่านเดือดร้อนทำให้เราทุกข์ใจหรือเราไปทะเลาะไปเข้าใจผิดกับท่านเองนะครับอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต้องระมัดระวังมีปัญหานะครับหากจะซื้อจะขายหรือใครผ่อนระมัดระวังเรื่องค่างวดระมัดระวังเรื่องข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับเรื่องมรดกตกทอดญาติมิตรทรัพย์สินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินรถเรืออีกทั้งการงานครับมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนแปลงเนื่องจากดาวมฤตยูเข้าเรือนพันธุและเล็งไปที่เรือนกัมมะนั่นเองครับอีกทั้งมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะโยกย้ายสถานที่ทำงานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะย้ายจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศบางคนจะย้ายประเทศครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปประเทศอเมริกาจากอเมริกากลับมาไทยหรือจากไทยไปต่างประเทศอันนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมรอบแรกอีกรอบหนึ่งจะไปเดือนมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งตัวเตรียมตัวเท่านั้นนอกนั้นครับเป็นสิ่งที่ดีนี่จึงเป็นที่มาและการวิเคราะห์ครับว่าลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆสะบัดความไม่ดีออกรับสิ่งดีๆเปลี่ยนนรกเป็นสวรรค์เปลี่ยนหลังมือเป็นหน้ามือได้แก่ลัคนาราศีกุมอีกหนึ่งลัคนาราศีตามหลักโหราศาสตร์ที่ได้ว่ายาวมาทั้งหมดนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมหาโอกาสครับไปทำบุญเกี่ยวกับการร่วมสร้างอสังหาริมทรัพย์สถานปฏิบัติธรรมโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาลให้กับคนยากไร้สถานที่ก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ให้กับพระศาสนาให้กับสังคมให้กับสัตว์อันเป็นบุญอันเป็นกุศล หรือร่วมบริจาคร่วมถวายร่วมซื้อที่ดินให้กับสาธารณประโยชน์อันนี้เป็นมหากุศลเปิดดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ดวงรุ่งสุดๆหลังมฤตยูย้ายแน่นอนครับเอาละครับหลังจากฟังการพยากรณ์การผ่าดวงชะตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวสำคัญมากๆครับสำหรับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชดาวมฤตยูจะโคจรออกจากลัคนาดวงเมืองในรอบ 84 ปีในวาระโอกาสนี้ครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายพลิกฟื้นดวงชะตาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปรียบดังตายแล้วเกิดใหม่ให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านเราจะร่วมกันประกอบพิธีกรรมรอยเคราะห์ปล่อยปลา114 ตัวตามกำลังดาวมฤตยูอีกทั้งจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง14รูปพระสงฆ์14รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดเสริมดวงชะตาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากชีวิตอีกทั้งจากนั้นจะมีพิธีเปิดดวงโภคทรัพย์บรรเทากรรมต่อชะตาโดยผมอาจารย์ซันมหาทศดาราสุดท้ายจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีเผาเคราะห์เผากรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจะจัดขึ้นในคืนวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีในรอบ 7 ปีและเป็นครั้งใหญ่ในรอบ 84 ปีที่จะโคจรออกจากดวงเมืองครับจะเข้าทับดวงเมืองแบบนี้ 84 ปีมีครั้งเดียวในวาระโอกาสนี้ครับผมและกัลยาณมิตรทุกคนจะร่วมส่งร่วมฝากสิ่งที่ไม่ดีไปกับดาวมฤตยูไปแล้วไปรับอยากกลับมาร่วมกันทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยผ้าไตรจีวรสังฆทานและปัจจัยทั้งหลายแด่พระสงฆ์ทั้ง 14 รูปใครสนใจร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาด้วยตัวเองหรือจะฝากดวงชะตามาก็ตามให้รีบติดต่อจับจองเข้ามานะครับรับได้จำนวนจำกัดเพราะเราจะต้องผูกดวงชะตาแบบเป็นคนๆไปนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมตัดผม5เส้นเล็บมือนะครับเล็บนิ้วมือ10นิ้วเตรียมรูปถ่ายขนาดเล็กเศษเสื้อผ้ามาด้วยเพื่อเข้าพิธีเผาเคราะห์รอยเคราะห์เน้นย้ำนะครับรับได้จำนวนไม่มากต้องรีบจับจองเข้ามาอีกทั้งคนที่เข้าร่วมพิธีจะต้องจัดเตรียมผ้าขาวขนาด2เมตรยาว2เมตรเพื่อมาประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะครับแต่ถ้าจัดเตรียมมาไม่ได้ฝากทีมงานทางชมรมจัดซื้อให้ก็ได้นะครับผืนละ100 บาทพิธียิ่งใหญ่แบบนี้ครับไม่ได้จัดบ่อยๆอีกทั้งเป็นการประกอบพิธีด้วยมนต์พิธีอันเข้มขลังทั้งสายพุทธาคมสายเทวาคมหากใครไม่ติดอะไรนะครับไปเจอกันในงานครับที่วัดทรัพย์สโมสร7 กรกฎาคม 2565 นี้ขอบคุณครับ